đó là cái <laughs> cái <laughs> cái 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 cái

Hãy subscribe cho kênh Ghiền đi đi Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนยืนดิ้นรับเข้าสูสรง่าเพื่อนคนกินให้เขามื้อนี้กับข้าวปลาให้ยู่กินให้เขาเดี๋ยวนี่เฮากข้าวปลาฮอดปลาเลยพี่น้องพาพี่น้องยามกับคือเก่ามื้อนี้พี่น้องหลังจากที่บ่๊อบก็บ่๊อลอยใส่ไว้แต่มืยอวานนี้แต่กเนื่องจากว่ามันค่ําพี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนํากันเดี๋ยวนี้เฮากขฮอดปลาแล้วเมื่อกี้นี้เฮาก้ขาทางมากําลังมาแต่บ้านบ่ปุบกัเห็นชาวบ้านเขาหน่ะย่อเฮือนพี่น้องบ่าปุบก็เลยได้เข้า ไปซอยเขาอใส่เฮือแหงคนอยู่บ้านเดียวกันหักแพงกันพี่น้องอปุ๊บก็ไปซอยเขาง่ายเฮือนพี่น้องเอามกี้นี่กระหว่างทางที่เฮามาแต่บ้านกะเดี๋ยวนี้เัาก็ฮอดป่าเลยไปบังนกันพี่น้องไม่ใช่เป็นยังไงฝรั่งมาเนี่ยเขามาก็บวลอยเก่านี่สบายดีพยายามกลับเก่าพี่น้องเลยไปบังกันฝรั่งมานหรือบอกแมนแมน มนมลงกับน้ำกันพี่น้องนี่มวานนี้บวบปูบใส่โมนี่ร่างหนึ่งอ๋อแดดกลางออกเลยพี่น้องเลยว้าประมาณพี่น้องโอ้ตัวนี้ประมาณเด้อเบิ้งประมาณประมาณกลับไปเน็อกโอนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขันศีใส่มือหนึ่งละ้ะฮาก็กู้เลยช่วงนี้มันยากากินลำบากเนิดหนึ่งพี่น้องเลย โอ้มีสมอเลยตัวนี้ประมาณเนี่บ่ลอยโอ้ถือยังนี่อ้าวบ่ได้ถือหนูถือตัวนี้อีกนี่ตัวยังนะชิโกชิเกียมบ่โกโกชิโกชิเกียมเลยโกไอ้น้องกระปอมโอ้มันกินเชี่ยงกุ้ยเชียชายเนาะโอ้ยถือจักตัวยังใไซนูถือตัวนี้เลือกเลย 到的，平安<的> เอาเลยกินมดแตะวานนี่เลยตัวนี้สุดายเลยโอ้สัวเสือสือจะเป็นหา่านนี่กินมดตะวันโอ้ยคุณมดขักมดแหนบ,บาลาดซ้ำ โบเทถ่อแล้วตัวนี้อโอ้กินหมดข้างในโบลันพี่น้องเอ้ยนี่ตาคุณกินจนหมดแต่โบลันเลือกเลย เียดสียดา,ยดายธรรมดามันได้แล้วสองตัวสามตัวมันใส่อยู่ในน,นี้รังหนึ่งทุกคนโอ้เสดาเลยทุกคนตัวนี้กค็กคือกันเลย kinh mật uh, bò lan cứ cầu Ôi. ล่างตัวนี้กินหมดตัวบลันนี่กินหมดคักมันแน่ตัวบลันซื่อๆโอ้เสียดายเลยกับดักเฮาเรือล่างหนึ่งทุกคนกำหมดนะเรือล่างล่างหนึ่งล่างสุดท้ายเดี๋ยวบ๊อปืบสิพาทุกคนกับดักกับดักกันเลยพุ่นกบง่หยทุกคนเด้ยังมาทันชุกทุกคน ก้มหงายโก้บางใหญ่หนึ่งยังมัทันชุกเพราะเป็นยังมัทันชุกยังไม่ได้เป็นหมากหมากมันหักอมดวังเดือนหลังนี่พี่น้องกยังไม่ได้เป็นแันที่เป็นก็ได้ชินางเฝ้าตัวนี้แหละยิงนกบหัวบอรอยเพันมาอ่ะมาด้วยยังเตะยามกลับเจอต้นมักไพ่ป่าทุกคน โอ้ว้าวเต็มกกเลยพวกลิงพวกกระหอกพวกอัน่าเห็นมักลิกินเลยนะคุณว้าลูกโดรกล้่งมักไ่า่ป่าพี่น้องเลยจนเต็มกกเลยลิงกระหอกเห็นมักลิกินบังเขาจะลองเอา มากินบังสิลองเอามกินบังหวานบ่อุ๊จ้ะนี่เดี๋ยวเราปลุสิลองกินบ่งมันจีเป็นอะไรรสชาตินะคือที่มนก็หอมเลยนี่บ่บแห้งหอมก็เมนูแหละเดี๋ยวสิลองกินบ่งหวานบ่ หวานเลยสุกเลยหวานพี่น้องหวานแซ่บเสแสรบสุดยอดเลยมาควายปลา โอ้สุดยอดว้าบหายตีอืมสัดนัดย้ำน,นี่นะมาพายปลาหนักลังซุกทุกคนเลย แต่ว่าถ้าเป็นในป่าใหญ่นะ่ะแ้หวหัวกะหานนะ่ะเอาไปทานกินทานลิงมันเพราะว่าลิงมันกินก่อนมันไวก่อนลิงประเภทลิงนี่ถ้ามันได้มันได้ขึ้นมากตัวใดกกตัวใดนี่หมดเลยมากมันเน็ดลิงนี่เป็นสัตว์ที่ดือ้อสมมติว่ามันเจอมังม่ากก,กหนึ่งมันไปเป็นพุง มันกิมอิมกิยามันพูดถิมมันทำลายลิงประเภทลิงเนี่ยมันกินมันกินมีแตซองสมัครกายนามมันพูดถิมเด็ดถิมเด็ดถิมมาเลยลิงนะสัตว์อื่นบรนี้ก็สัตว์อื่นกับประธานกินบนี้หรือว่าหมูปลาพวกอ่าเห็นพวกยังกับเก็บตัวมันถิมอยู่รุมมันแหละลิงนะเป็นประเภทสัตสัตว์ที่ทำลายแต่ว่าได้นั่งกินนกไข่ก่อนจังหนึ่งไปลองเลย นี้ก็ถือว่าประมาณบ่ได้ไ่ได้นูจกักโตสมสมดี นูจะมึงกินอิสม์ตอนหนูตัวนี้หวานๆขะอรีสุดยอดเดี๋ยวสิพาทุกคนไปยามกับเล็กลังหนึ่งห้องยามแล้วหรอครับส่องอันดีทุกคนเนี่ยอ้าจนเต็มกกเลยพุ่นจนสุดกกพุ่นเลยลายเลยหมอกไน่นี่มันกำลังสุกคักอรีายามนี่นะ ตา,าตาสีดาเลยตาซงอนตาซงอนเลยดิว้าเดี๋ยวบระปรบสีเก็บเล็กๆเล็กน้อยเอาเมื่อให้ลูกทรายเก็บเล็กเล็กเล็กน้อยเครื่องน้อยก็พอแล้วทุกคนปนะลอดลายเก็บเอาเมื่อให้ลูกทรายพอ,อสองสมากกระเพอแล้วทุกคนนะอสองสมากกระเพอทุกคน เอาทุกคนเลยเดี๋ยวบ่ปืบเก็บซองสาม,มากเอาเมื่อให้ลูกทรายลูกทรายมักกินเดี๋ยวเรายเอาเมื่อให้ลูกทรายปักตัวหน่อยปักตัวฟนูปวนปักขี้ดื้อเดี๋ยวจะพาทุกคนยามกับดักลังสุดท้ายแล้วก็สิะไปหาบอร้อยเป็นรุ่นน้ำบอร้อยวัชิมานด้บอทุกคนเ่ยสำหรับปอบปืบนี่ก็รป,รประมาณเนาะไม่ได้ยังเลยน้อไป โอ้ตัวนี้ล้านอืมล้านตะบูเห็นหนูบบดนี้ปบูเห็นหนูคุณเห็นแต่คนมั่นบบดนี้นัน่นไปทางใดเอีกบบดนี้จะมันคากแท้ เบิ้งพี่น้องเป็นสวนเป็นไฮของสับบานนะปุ้นก็ปลูกกล้วยพี่น้องแต่ว่ากัญญาก็อยากหกในนิดน,นึงเพราะว่าเขาบุษันมาเสียพี่น้องมันเขาได้มาเสียหญ้าแล้วมันคือสิแป,ปนกว่านี้เขาปลูกกล้วยพี่น้องบางคนก็มกักปลูกอ่าอย่างอื่นบางคนก็มักปลูกกล้วยเนะนาะนั่งท้าบอลอยทุกคนน่ะ บ่อลอยพนยังาทันมาเรื่องบ่อลอยพัิมานหรือบ่อนะส่วนตัวนี่บประมาณแล้วโอ้บ่อลอยพญนมาเลยมือมือมือบประมาณบประมาณยังได้บประมาณบปรมาตัวเดียวเป็นตัวเดียวนะโอเคตัวเดียวก็ได้แล้วนะ นี่บอลรอได้เลยได้ต e e. e ัวเดียวแล้วกันจิโกจิโกตัวหนึ่งอ่ายู่หากินนี่จะเป็นขักเลยเอ้าทุกคนเลยบอลรอก็มาเลยสบัดนี้กะถือว่าระมานหาสองคนกะนี่แหละการเข้าป่าบรินลนนทุกคนเขาก็ว่าไวได้บางทีกับมานบางทีกับโบมานคือการกับการหาเงินนี่แหละคือการกับหาเงินนี่แหละบางมือเขาก็ได้เงินลายบางมือเขาก็ได้เงินเลยเฮาหาเงินกะก็มีอันนี้กะเข้าป่าหาอยู่าก้นก็คือกันนั่นแหละแต่ก็ว่า การเข้าป่าหาอยู่หากินนี่ก็ได้กับกับมาสู่ลูกสู่ลูกสู่เมียครอบครัวแต่ว่าได้เขาก็กลับมาหาสู่ลูกสู่เมียสู่ครอบครัวกินข้าวจำแจวเราไปหาเงินนี่คันได้นี่ให้เมียน้อยหนึ่งไกลนั่นแหละให้ซาซำน้อยสำหรับบารอยบารอยว่าบารอยก็เล่าให้่ปุ๊บพังกันแล้วปุ๊บกับบู้เป็นความจริงหรือบ่เนี่ยพี่น้องคนได้ที่มักอ่าหาซาซำน้อยนะคือสิเป็นคือการกับบารอยแหละกัสิประมาณนั้นนะพี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินกับบนในนั่น เอ้าเราทนเลยมาจากที่เหายางวัดรักนูเมื่อเป็นทีเรียบร้อยเลยคาดถือว่าบประมาณวันนี้จักเป็นยังไงช่วงนี้มวานนี้กับไปกับมาในพันุพุยในพันุเค้นกับยังบปมานคือเก่าเจอกระมูป่าแต่กับทันยิ่งในพันุพุยเจ็บใจเลยว่ามูเหานะมูเหาที่ไปกับเฮาคนหนึ่งนะมันบุหูมันฮักเข้าป่ามันคิดว่าเป็นมูกันมาน้ำก้นเยนะมันเลยไอใส่อึงใส่แล้วกระมูแล้วมันแล่นพุทธไปเลยไี่ไอ้เลยวันนี้เสียดายเลย วันนี้หาวสองคนกัเชลเดินทางกับทุกคนเลยคนอื่นก็ขอขอบใจชะที่เขามาติดตามหชมบังคิปของบัวปื๊บจนจบแต่็อย่าลืมก็ไลค์กดแชร์กดติดตามส่งบัวปื๊บแน่ยงงเพื่อเป็นกำลังใจของบัวปืบสำหรับคลิปนี้กับบอยยังไลนบัอปื๊บกับพาพี่น้องหายุหกินสัมผัสวิธีรมศาตรวิธีชีวิตของบัวปื๊บแล้วก็ว่าลอยว่าบนาต้องหายุหกินอ่ะใส่ชีวิตแบบบรรณานาพี่น้องเข้าป่าหายุหกินนั่นแหละการบุกเข้าป่าหายุหกับดล เจอกอนพี่น้องเจอกันใหม่แนวกันน้าแล้วคิปถูกไปทุกคนสำหรับวันนี้สบายดี